Here we go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับอ่า Yanderella part ที่ห้าปะ part ที่ห้าแล้วครับสำหรับ part ที่แล้วก็คือเรา ได้ฉากจบ ทู END สอง ไปนะครับ ก็ part นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลอง ลองไม่ไปดีไหม หรือลอง ไม่ให้ใครเลย เดี๋ยวผมลองไม่ให้ตุ๊กตาใครเลยก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยลองไม่ไปเนาะ รู้สึกแบบโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวข้ามฉากนี้เราไปเจอฉากนู้นเลยนะครับ โอเคมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราขับไอ้ข้าม ข้ามฉากมานะครับ ทำไงกับตุ๊กตานี้ดีล่ะ เก็บไว้เองโอเคเก็บไว้เอง จะได้ไม่ต้องฆ่ากันนะ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> อะไรเนี่ยยาทาโร่นาย ชอบของน่ารักแบบนั้นหรอกเหรอ ก็มีอันนึงอ่ะกระตุยมีอยู่กระตุย นินาตะอึ้งกิ่ม อึ้งกิ่มกี้เลย เดี๋ยวทาโร่คุงเอง ต้องดูแลน้องกระต่ายตัวนี้ให้ดีนะจ๊ะ ฉันก็ไม่มีอะไรจะค้านนะ ตอนกลางคืนเราคงจะไม่มี อะไรหรอกมั้ง อย่างนี้แหละดีแล้ว ไม่ต้องมีทั้งการแข่งแย่งทั้งความเกลียดชัง เพื่อให้พวกเราสามคนอยู่ด้วยกันตลอดไป ใช่ครับบางทีเนี่ย การเลือกใครสักคนนะ บางทีมันเลือกไม่ได้นะ แต่ บางทีให้มันเป็นอย่างเดิมมันดีอยู่แล้ว นะครับ ก็อย่างที่ยาทาโร่บอก ผมจะไม่ส่งมันให้ใครทั้งนั้น ผมจะเก็บมันไว้เอง ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร ไม่ว่าผมจะต้องอยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิตของผม พวกเรา พวกเราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ มีกันสามคนตลอดไป แบ่งปันทั้งเวลาสนุกสนานและมีความสุข ทั้งเวลายากลำบากและมีความทุกข์ด้วยกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอ ผมมีความปรารถนาแค่เพียงอย่างเดียว แค่ ขอให้ชีวิตประจำวัน ผู้คนและคืนวันที่มีค่าของผมไม่มีวันพังทลายลง Bad End เรื่องราวที่น่าเบื่อ เอา แล้วก็ได้ Bad End เฉยเลย เอา แล้วจบงี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลองฉากอีกฉากหนึ่งนะครับ ก็คือ อ่า ไม่ไปนะครับ ผมไม่ไปด้วยหรอก กดไปเลย หา ประท้วงไปก็เท่านั้นแหละ ยังไงฉันก็จะลากนายไปอยู่ดี อ้าว เอาออกเดินทางกันเลย เอ้า สรุปก็ไปอยู่ดี เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มเกมมา ผมจะเลือกเป็นในทางของ อ่า รูท ไปทางของฮินาตะก่อนเลยนะครับ ก็คือ ผมจะมุ่งไปที่ฮินาตะ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ย เราจะไปเจอให้ครบทั้งสามคืนครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อาจจะจบลงด้วยดีหรืออาจจะไม่ดีก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ตรงไหนที่มันเคยผ่านไปแล้ว เดี๋ยวผมก็จะพยายามข้ามไปนะครับ อ่า ตรงนี้ไล่มนไปก่อนเลย ไล่มน เป็นไงไม่รู้ แต่ไล่ไปแล้ว แล้วก็ต้องเล่นเซฟแยกด้วย วันที่หนึ่ง เอ่อ ก่อนที่คลิปจะยาวไปมากกว่านี้ คือเมื่อกี้ผม ก่อนที่ผมจะไปต่อนะครับ ผมได้ไป search อ่า ending fandom นะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่ฉากกันเนี่ย ก็ทั้งหมดก็มีสามฉากครับ คือ ทู เอ็น หนึ่ง ทู เอ็น สอง แล้วก็ bad สอง อ่า bad bad ending นะครับ ที่ผมได้ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เท่ากับว่าก็ผมก็เล่นจบ ได้ฉากจบครบแล้วนะครับ ผมก็โอเค ก็เดี๋ยวขอบคุณที่ติดตามครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้า อาจจะกลับมาเล่นโอชิราบุแล้ว คือ ไอ้ part ก่อนหน้านี้ก็ Helltaker ใช่ไหม ก็ part หนึ่ง แล้วก็เกมนี้อีกประมาณ สี่ห้า part ได้ ประมาณ ห้า สี่ห้า part นะครับ ก็แล้วที่จริงเนี่ยจบแล้วนะครับ boring มี มี bad end boring ที่แบบฉากจบที่น่าเบื่ออะไรแบบนั้น ก็ได้ไปแล้วนะครับผมก็ ที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับ ผลลัพธ์อะไรก็ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็เกมสั้นๆประมาณนี้นะครับ เป็นเกมหนึ่งชั่วโมงครึ่งประมาณนั้น นะครับผมสำหรับ part นี้ขอตัวลาเลยแล้วใครชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย